ช่างอรัญคะ EP 85-67 ค่ะ วันนี้ไม่ต้องเขียนโพยเนาะ มันเสียบุคลิกเนาะ เพราะว่า
<laughs> วัดเลยวัดเลย
ตาก็จะเหล่ไปเหล่มาแล้วใช่ไหมมา เอาเลยค่ะ
ครับ
EP 85-67 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาเริ่มเลย
ค่ะ เข้ามาเริ่มสิคะ
เล่มนี้ขายไหม
ขายเหมือนเดิมนั่นแหละ
ขายครับ
ค่ะ
เล่มนี้ยังขายเหมือนเดิม
ค่ะ
เหล็ก N695
ขยับมาหน่อยได้ไหม มันมืด มาทางนี้นี่ ช่างอรัญออกมาเลย
โอ้แล้วก็จะเดินมาหยิบ
เออแหละเดินหยิบเอา มีไม่กี่เล่มเอง มาค่ะ
เหล็ก
บรรยายเลย เล่มที่หนึ่งนะคะ
N695 ใบยาว 2.5 นิ้ว ใบกว้าง 1 นิ้ว สันหนา 3 มิล ด้ามยาว 4 นิ้ว
ด้ามอะไรคะเนี่ย
เขากวางครับ อันนี้คือเขากวาง
ค่ะ ราคาค่ะ
1,450
พร้อมซอง
พร้อมซองนะครับ
นะคะ ค่ะ มาโชว์ซองหน่อย
พร้อมซองตรงนี้
พอไม่จดจะแสงไม่ได้อีก
นะครับ พร้อมซองพกนะครับ
ค่ะ เล่มที่หนึ่งผ่านไป
1,450 บาท โอเค
ค่ะ
เล่มที่ 2มา
โอ้ไวดีวันนี้ นะคะอันนี้ก็เท่าไหร่ ราคา
1,450 เท่ากัน
เล่มที่สองนะคะ
เล่มที่2ครับ
ค่ะ
เหล็ก N695 เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะทิ้งผิว ใบยาว 3.5 ใบกว้าง 1 นิ้ว สันหนา 3 มิล ด้ามยาว 4 นิ้วนะครับ 1,450 เช่นเดียวกันนะครับ ด้ามเขากวาง
พร้อมซองนะคะ
พร้อมซอง
ค่ะ
เดี๋ยวใส่ซองก่อนใส่ซอง
ซองเดินนะ
อันไหนเสร็จก็ใส่ซองไว้นะครับ
โอเค
นี่นะครับ
ผ่านไป
พร้อมซอง
เล่มที่สองค่ะ
เล่มที่2
ค่ะ
ครับ
ไป
เล่มที่3
ค่ะ
1,450 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เล่มนี้ใบยาว 4 นิ้ว ใบกว้าง 1.2 นิ้ว ด้ามยาว 4 นิ้ว สันหนา 3 มิลนะครับ 1,450 เช่นเดียวกัน
พร้อมซองนะคะ
พร้อมซองเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
นี่
ค่ะ
นะครับ
เล่มที่สามผ่านไป
เล่มที่ 3 ผ่านไป
ต่อไปค่ะเล่มที่สี่
เล่มที่4 มาครับ
ค่ะ ค่ะ
เหล็ก N695 ชนิดเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่เล่มนี้จะพิเศษหน่อยจะขัดเงานะครับ ด้ามเป็นเขาควายนะครับ ด้ามเขาควาย
ค่ะ
แล้วใบยาว 5 นิ้ว ใบกว้าง 1.3 นิ้ว สันหนา 4 มิลนะครับ ด้ามยาว 5 นิ้ว
ราคาค่ะ
เล่มนี้ 2,250 บาท
ค่ะ
นะ 2,250 บาทรวมส่งนะครับ
พร้อมซองเหมือนกันนะคะ
พร้อมซองครับ
ค่ะ
พร้อมซอง
แหมช่วงนี้รู้สึกจะมีซอง
นี่ครับ
แถมๆกันไปใช่ไหมคะ
ซองนี้ก็ไม่หล่นนะครับเนี่ย
ค่ะ ปล่อยมือละคะ
ปล่อยมือหล่นนี่ครับ
<laughs>
นะครับ
สุดท้ายค่ะ เล่มที่ 5ใช่ไหมคะ
สุดท้าย เล่มที่ 5ครับ
ค่ะ
เหล็กใบเลื่อยเยอรมัน
โอ้
นะครับเหล็กใบเลื่อยเยอรมันอันนี้เป็นทรงแนวปาลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุยลุย เล่มนี้ใบยาวเท่าไหร่นะ
เอาละ
<laughs> เอาไปแล้ว
เอาละ
12 นิ้วหรือเปล่าผมลืม อ้าว
เออ
ไม่ได้ท่องไม่ได้ท่องไม่ได้สคริปต์
อ่า
ใบ11 นิ้วครึ่งนะครับใบ 11 นิ้วครึ่ง
ค่ะ
ใบกว้าง2 นิ้ว สันหนา5 มิลนะครับ ด้ามยาว7 นิ้ว
ค่ะ
นะครับ
ราคาค่ะ
เล่มนี้ 1,950 บาท
อืม
1,950 บาทพร้อมซองนะครับ พร้อมซองนะครับ 1,950 บาทรวมส่ง
เดี๋ยวอืม
นะครับ
ค่ะ โอเคเรียบร้อย
นี่ครับมีที่ร้อย
เราเข็มขัดให้ค่ะ
เข็มขัดนะฮะ สลับได้ครับทั้งซ้ายทั้งขวา
ค่ะ
ใส่ได้ซ้ายขวา ท่านไหนสนใจอย่าลืมนะครับโทรมาก่อนแล้วถึงแอดไลน์ตามมานะครับ สนใจเล่มไหนก็ทักมานะครับ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้ก็
ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะ
ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ